ในเวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 15 นาทีณหอประชุมศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ และในช่วงบ่ายนะครับของวันพรุ่งนี้ก็จะมี Marching Street Parade Final นะครับ เป็นการประกวดขบวนพาเหรด ในเวลา 15 นาฬิกา 15 นาทีเป็นต้นไปจนถึง 1 ทุ่มตรงนะครับ บริเวณ ถนนขุขันธ์นะครับ ก็ท่านที่สนใจสามารถไปชมการแสดงได้ รวมถึงในเวลา 18 นาฬิกานะครับ เป็นต้นไปก็จะมีบริเวณวงเวียนน้ำพุการแสดงของนานาชาติด้วยนะครับ เป็นการแสดงร่วมสมัยระหว่างเครื่องดนตรีพื้นบ้าน สไนร่วมสมัยกับวงโยธวาทิต รวมถึงการแสดงพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษ Cover Dance Team แล้วก็ฟิลิปปินส์รวมถึงเกาหลีใต้นะครับ ท่านที่ว่างเว้นจากภารกิจอย่าลืมไปชมไปเชียร์ให้กำลังใจนะครับ ที่หอศิลปวัฒนธรรมมราชภัฏศรีสะเกษรวมถึง ถนนขุขันธ์แล้วก็วงเวียนน้ำพุ สถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ ไปชมชุดต่อไปกันครับสำหรับการแสดงจากมาเลเซียอีกหนึ่งทีมมาแบบ full team ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับจากโรงเรียนเสรีปีกันวัดปาหังมาเลเซียครับ
ไม่มา มากันสองคน คนมันเยอะ ไม่ได้ดูนี่แบบคนมันเยอะ
ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการแสดงจากสปรินตุ้มกับ Line by Mac Mirafantes Academy Incorporate นะครับ อ๋อขอไปครับเป็นโรงเรียนเสรีอเมริกันจากรัฐปะหังมาเลเซียนะครับที่โชว์เมื่อสักครู่นะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปถึงโชว์ชุดต่อไปนะครับ